สามร้อยหกสิบห้าวัน คือวันแม่ มิใช่แค่วันใดให้นึกถึง รักเสมอในดวงจิตคิดคำนึง เหมือนแม่ซึ่งรักลูกทุกคืนวัน สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนุชจะสอนเด็กๆเรื่องสัญลักษณ์วันแม่ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆมารู้จักกับตราสัญลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก่อนเลยนะคะ โดยสัญลักษณ์นะคะ จะมีพระนามาภิไธยย่อนะคะ สอเสือ กอไก่นะคะ อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎนะคะ และตัวอักษรนี้นะคะ จะปรากฏอยู่บนธงสีฟ้านะคะ และธงนี้ก็จะปรากฏอยู่ทั่วไปในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ หน่วยงานหรือสถานที่ต่างๆนะคะ จะประดับธงอยู่ทั่วไปเลยนะคะ ต่อไปสีของวันแม่นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ซึ่งสีฟ้าเป็นสีประจำวันพระราชสมภพนะคะ ของพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ เด็กๆก็จะเห็นนะคะ ในเดือนสิงหาคมที่ประชาชนชาวไทยนะคะ จะร่วมใจกันสวมเสื้อสีฟ้าหรือชุดสีฟ้าค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือดอกมะลินะคะ เป็นดอกไม้ประจำวันแม่นะคะ ดอกมะลินะคะ ก็เปรียบดั่งความรักที่แม่มีต่อลูกนะคะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ และดอกมะลินะคะ จะมีกลิ่นหอม เปรียบเหมือนกับความห่วงใยของแม่นะคะ ที่ยังคอยติดตามลูกไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ แม่ก็ยังคงรักและเป็นห่วงลูกๆเสมอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสัญลักษณ์ประจำวันแม่ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะคะะเดี๋ยวเรามานับพร้อมๆกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูนุชมีของขวัญอะไรมาให้คุณแม่ของเด็กๆค่ะ หนึ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ คุณครูนุชนะคะ ขอมอบดอกมะลินะคะ แทนความรักของลูกๆนะคะ ของเด็กๆนะคะ ให้กับคุณแม่นะคะ สุขสันต์วันแม่ค่ะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆรอติดตามนะคะว่าคุณครูนุชจะมี เรื่องอะไรมาสอนเด็กๆอีกนะคะ รอติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคมแล้วนะคะ ก็คือวันแม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ แล้วก็มอบพวงมาลัยดอกมะลินะคะ ให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ แต่เด็กๆไม่ทำเฉพาะวันแม่นะคะ เด็กๆต้องรักแม่ทุกวันเลย แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ตั้งใจเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ แค่นี้คุณพ่อคุณแม่ ก็ดีใจมากแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยค่ะ สุขสันต์วันแม่นะคะ